ทำไมลูกคอกบานเลยอ่ะ ฮะ ลูกคอกบานเลยเนี่ย แตกหมู เอาเลย แตกแค่นี้ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยมีของตัววะ เอออีกตัวกระโดดออกอีกตัวกัด นึกว่าหลุด ติดบัวนะครับ ดึงลังๆไว้นะครับไม่ต้องดึงแรงเดี๋ยวมันจะดิ้นพอมันดิ้นเสร็จมันก็จะหลุดขึ้นมาเองนะครับ มันจะหลุดขึ้นมาเองหรือมันจะหลุดไปเลย
คนละตัวกัน
เออคนตัวโดดคนละตัว อุ้ยแต่ช่อน ช่อนนะครับกัดเตะแก้คัน ตัวนี้ไซส์ไซส์โลกว่าเลยครับ แดดร้อนมากนะครับ เดี๋ยวครับ รู้สึกว่าทีแรกเนี่ยมันจะตามมานะครับน้ำเป็นคลื่นเลย ตามมานะครับ กัดเข้าเต็มสองตะขอเลยนะครับนะครับเป็นเตะแก้คันสีเขียวนะครับ ตัวนี้ขนาดเตะแก้คันเก้าเซนนะครับ ปลาช่อนนะครับ ทีแรกเนี่ยมันผมตีแล้วมันตามมานะครับน้ำเป็นคลื่นเลยก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรไม่รู้ว่าปลาชะโดหรือปลาช่อนนะครับ ตีไปอีกไม้หนึ่งครับมันก็กัดแล้วก็มันมีรู้สึกว่ามันจะมีสองตัวอีกตัวหนึ่งคือกระโดดหลบไป ตัวนี้ติดเบ็ดครับ เป็นปลาช่อนนะครับ สภาพหมายนะครับแบบนี้นะครับ มีสวะผิวน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็เหยื่อที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเหยื่อที่สามารถลุยได้นะครับคือลุยสภาพหมายแบบนี้ได้ตรงนี้ผมเลือกเป็นเตะแก้คันนะครับ แล้วก็ได้ผลครับ เนี่ยครับ โอเคครับผม สภาพหมายแบบนี้นะครับ ใช้เหยื่อที่มันสามารถลุยได้นะครับผม
นี่เครื่องจักรไม่ทำงานเลย
อ่า ตรงนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่บ่อหรือสระอะไรนะครับ เพราะว่ามีน้องๆบางคนเนี่ยว่า เออ พี่ตกสระไหน <laughs> ทำไมปลากินดีจัง ไม่ใช่นะครับ เป็นเป็นหมายธรรมชาติที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับ อ่า โอเคครับผม ร้อนมากครับ เตะแก้คัน ได้ผลดีครับ สุดยอดครับ